กว๊านพะเยา แหล่งชีวิต แห้งสนิท น่าผิดหวัง หน้าฝนน้ำล้นฝั่ง หน้าแล้งยังมีหมอกควัน กว๊านพะเยาดินแดนแห่งนี้ ก่อนนั้นเคยมี ฝูงปลาพากันแหวกว่าย เดี๋ยวนี้กว๊านเรา ซบเซาเศร้าใจเหลือหลาย น้ำแห้งและเห็นดินทราย มองไปใจเหงาเศร้าจัง มองกว๊านพะเยาเศร้าใจนักหนา หน้าฝนผ่านมา น้ำท่าท่วมท้นล้นฝั่ง หน้าแล้งทีไร พาใจให้เราผิดหวัง น้ำตาคนพะเยาเราหลั่ง หมดทางดูแลแก้ไข กึ๊ดหื้อดี เรานี้ต้องมีทางออก พี่จะขอบอก ถ้าหากหยุดการทำลาย ต้องเลิกตัดฟัน เผาป่าควันมันมากมาย PM มันอันตราย โปรดจำไว้นะคนดี โอ้กว๊านพะเยา เราเคยแหนห่วง วอนทุกกระทรวง ร่วมมือกันให้เต็มที่ คืนกว๊านพะเยา รำเนาดินแดนแห่งนี้ คิดดูกันให้ถ้วนที ให้กว๊านเรานี้มีน้ำดังเก่า กึ๊ดหื้อดี เรานี้ต้องมีทางออก พี่จะขอบอก ถ้าหากหยุดการทำลาย ต้องเลิกตัดฟัน เผาป่าควันมันมากมาย PM มันอันตราย โปรดจำไว้นะคนดี โอ้กว๊านพะเยา เราเคยแหนห่วง วอนทุกกระทรวง ร่วมมือกันให้เต็มที่ คืนกว๊านพะเยา ลำเนาดินแดนแห่งนี้ คิดดูกันให้ถ้วนที ให้กว๊านเรานี้มีน้ำดังเก่า